ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็เหมือนกับช่อง Tonza Channel เกม Call of Duty Mobile วันนี้ก็มี lucky draw ปืนมาใหม่นะครับผมก็เป็นปืน QXR นะครับผม เป็นปืน SMG มาใหม่นะครับ ก็สวยเลย ถ้าผมสุ่มไปแล้วไม่ได้ปืน Legend ออกนะ ผมก็ จะไปบอกวิธีรับปืน QXR ระดับเทานะครับผม ของหลักๆในตู้นี้ก็จะมีตัวละครตัวใหม่นะครับ สวยทีเดียว แล้วก็จะมีปืน QXR ระดับ Legendary นะครับผม ก็จะมี Calling Card ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มี Q9 ระดับม่วงนะครับผม สวยอยู่ ก็จะมีขวานปลานะครับ แล้วก็ล่ม ล่มอีกแล้วหรือ แล้วก็ลูกโม่นะครับผม J358 แล้วก็วิงสูนะครับ แล้วก็กระเป๋า ก็สวยเอาเรื่องเลย ตอนนี้ผมก็มีงบอยู่ทั้งหมด 823 CP นะครับผม มาไม่พูดพร่ำทำเพลง ปืน Legend เลยได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กระเป๋า โอ้ย โอ้โห รอบแรกกับมากับกระเป๋าเลยอะโอ้ย ไป รอบสอง ตัวละครหรือปืน ปืน เฮ้ย ตัวละครออก รอที่1,800,000แล้วตัวละครอู้ ว้าว ได้ตัวละครเลยแล้วอะครับ ไม่อยากจะขิง <laughs> สองทีพอ ขอสองทีพอ ไป รอบที่สาม90 CP โบ๊ะบะ โบ๊ะบะ เฮ้ย โอ้โห J358 ก็สวยอยู่ นี่ คนหล่อเท่หล่อเท่ ไป รอบที่สี่นะทุกคน โอ้โห มันมาเรียงกันเลยเว้ย ปืน Legend ปืน Legend ปืน โอ้โห ไม่หยุดที่ปืนนะล่ม รอบสุดท้ายนะครับผม บาดเหงื่อแบบ ปืน Legend เฮ้ย เฮ้ย จุ๊บปุ๊บ โอ้โห เกือบได้ปืนได้ Wingsuit มานะครับ ผมก็ไม่ได้ปืนอ่ะทุกคน แต่ก็ตัวละครออกอะครับไม่อยากจะขิงง่าย ไปดูวิธีการรับปืน QXR ระดับเทากันนะครับผม ก็ไปที่ Line Season นะครับ แล้วก็กดมาอันที่2ก็จะเป็นปืน QXR นะครับผม ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ มา ล็อกที่1นะครับ ก็จะเป็นค่า 20 คนในโหมดใดก็ได้นะครับผม ก็คือ โหมดใดก็ได้แล้วก็ปืนอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เล่นอะไรก็ได้นะ 20 คนนะครับผม ส่วนช่องที่2ฆ่า 30 คนด้วยปืน SMG อะไรก็ได้ อันนี้ก็ยังง่ายๆอยู่ครับ ครั้งที่ 3 ก็คือฆ่า 50 คนด้วยปืน SMG อะไรก็ได้นะครับผม ครั้งที่ 4 ก็คือฆ่า 30 คนด้วยปืน SMG อะไรก็ได้ แต่ต้องติดอุปกรณ์ 3 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนช่องที่ 5 ก็ฆ่า 30 คนด้วยปืน SMG ใดๆก็ได้ แต่ ติดอุปกรณ์ 4 ชิ้นนะครับผม ช่องที่ 5 ก็คือช่องที่ 6 สิ ต้องฆ่า 30 คนด้วยปืน PDW ติดอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ต่อไปก็ฆ่า 20 คนด้วยปืน PDW ติดอุปกรณ์ 5 ชิ้นนะครับผม ส่วนช่องสุดท้ายจะมีคนชอบหลงนะครับผมก็คือ ฆ่า 20 คนด้วยปืนคอไดติดอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับผม แต่วงเล็บก็คือ ทำได้จากภารกิจรายซีซั่นเท่านั้น ก็คือ skin นี้เท่านั้นนะครับผม ต้องเล่นเป็น skin นี้เท่านั้นนะครับอ่าฮะ ก็ใครที่ได้แล้วก็บอกมาด้วยนะครับ ส่วนใครที่ได้ของในตู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าได้อะไรกันบ้าง ก็ไปดูของแต่งของผมกันเลยนะครับผม เลเวลปืนของผมก็ยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวถ้าของแต่งผมครบเมื่อไหร่ผมก็จะมาแต่งให้คนดูดูนะครับผมว่าอันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดีนะครับ รับกล้องหน้าผมก็ใช้เป็นตัวลดระยะในการเล็งนะครับผม แล้วก็อันที่สองผมก็ใช้เป็นตัว MIP นะครับ เพื่อลดตัวกระตุกนะครับผม perk ผมก็อยู่แล้วต้องเป็น perk ตัวอัตราลั่นไวนะครับผม มีแค่ปืนกระบอกเดียวเท่านั้น แม็กผมก็ใช้เป็นตัวแม็ก A นะครับ เพื่อเพิ่ม magazine นะครับ ส่วน grip หลังผมก็ใช้เป็นตัวซูมไวนะครับผม เพื่อให้มันเป็นสาย attacker ที่แท้ true นะครับผม แล้วก็สามารถยิงกลางได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ไป ดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่า แต่วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับผม นั่นก็คือ มาจากช่องเจ็ตสกายนะครับผม นี่เลย เชิญเขามาหน่อยก็แล้วกัน ก็นี่นะครับผมมาจากช่องเจ็ตสกายนะครับผม ก็ฝากช่องหน่อยไหม
ฝากครับผม ฝากกดติดตามช่องเจสกายด้วยนะครับ
ครับ ก็ฝากไปติดตามกันเยอะๆนะครับผม ไปเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าทุกคน ไปกัน ผมก็ได้มาเป็นโหมด Domination ด่านลาดนะครับผม ด่านใหม่ด้วย เพิ่งเข้าใน rank เลยด่านนี้ บอกเลยไอ้ปืนใหม่เนี่ยทุกคนเล่นโคตรดีเลย ดีแบบดีจัดๆมา เข้าเกมกันละ มาโอ้ฝั่งเราเติมกันจังวะ เติมเกิน ฝั่งเขาก็เติมใช่ย่อยเลย มา ดูดิโคตรเติมเลยมี DL ด้วยทุกคน ไป มา ผมก็จะ ขึ้นบนก่อนดีกว่า ไป แอนควัก RPG ออกมาทำไมเนี่ย กระโดดขึ้น โอ้โห เกือบไม่รอด ผมก็โดดลงไปก็ต้องโป๊กโอ้โหที่โดนล้าดอะครับ ก็ดูเอาสไนเก็บเรียบเลยทุกคนดูชื่อดิ ตรงนี้มาไหมโอ้โห เพื่อนมาแทนเฮ้ยหลังเข้า ยิงโอ้โห เกือบแล้ว ปืนโคตรดีเลยทุกคน เฮ้ยโอ้โห sniper เกิน มาสองด้วย จบละ เฮ้ยไกลเกิน เอาวะเก็บได้ โอ้ snipe มา เห็นเขียวๆมาจากไกลเลยโอ้ ไม่ไหวเลย ไปไปไปเฮ้ยเพื่อนตายข้างหน้า snipe snipe เอ้ยไม่ตายไม่ตาย เกือบแตก snipe โอ้โหนอนเนียนเลยนะโอ้จบละ ไปไปไป ไป A ก่อนดีกว่าไป A ก่อนดีกว่ามีแน่มีแน่โอ้โหเป็นล้านเลยทุกคนโอ้โอ้ assist โอ้ไม่ไหวเลยไปไป ยึดให้เพื่อนยึดก่อนแล้วกันเพื่อนยึดก่อนก็ละกันเฮ้ยหัวแตกมาดิ บอกเลยปืนใหม่โคตรโหด snipe อ่ะ snipe เอ้ย snipe เอ้ยไวโตไวโตโอ้โหคนเยอะเกิน โอ้เยอะไป ไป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  ไป A ดีกว่าไป A ดีกว่าไอ้ B สิโอ้ snipe สวนนะสวนนะแตก no scope ไปดี เฮ้ย โอ้ยหลอดนอนเนียนเลยไอตัวเดิมเลยโอ้โหเกือบแล้ว reload ก่อนก็รักกัน ไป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 เออโหไกลเกินเฮ้ยไกลไปไกลไปโอ้โหยังรอดว่ะ ปืนพกละไม่ไหวละมาดิวืดเป็นมัดแรกมัดต่อไม่วืดมาดิเอ้ยกระโดดสวนก็ยังรอดเอ้ยก็มาดิครับไอตัวเดิมเออหัวแตกนะบอกเลยยิงจ่อช่องแคบมะละกออ่ะ มาเข้าเอ้ย มาดิครับมา2จุดละเฮ้ยจะได้วีโทแล้วว่ะ300แต้มฮะเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห reload เมื่อกี้แป๊บๆมีไหมเอ้าหายตาทัว เอ็น snipe snipe อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไอตัวเดิมมา โอ้โหวีโทแล้วโอ้โหดเกินวีโทครึ่งแรกครับก็ดูเอาปืนเขาดี
ปืนเขาดีโอ้
โดน snipe ยิงถึงกับพูดไม่ออกเลยปืนเขาดีขนาดไหนทุกคนก็ดูเอาโอ้โหเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านโอ้หมดเรียบอะครับได้แค่2ตัวก็คือก็หมดเรียบอะ ไปไปช่วยเพื่อนยึดหนึ่งไหมวะ ยึดก่อนดีกว่ามาดิ มาดิ สี ถ้าเมื่อกี้เพื่อนไม่ล้านนะบอกเลยตัวนี้ตายไกลไปเอื้อโอ้โห ตายเลย โหไออีควอไลเซอร์ด้วย มาแทนเฟเนตอ่ะเออตายไปดิ มาดิ มาดิโอ้โหก็แบะจัดเลยอะครับก็ไม่อยากจะคุย ไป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 บอกเลยแคนนี้มันดุนี่ตาย แคนนี้มันดุบอกไว้ก่อน บีบีบีโอ้โหอีโด assist ไม่ไหวเลย แคนนี้ยังโหดอะบอกเลยไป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  อุ้ยแต่ปืนนี่เอ้ยหลังเฮ้ยเกือบ วิ่งก่อนมาแล้วเออตายไปดีมาดิครับไป B ก่อนดีกว่าโอ้ B เพื่อนยิงหมดละ ไม่เป็นไร โอ้ว่าไปฉีดเพื่อนอีกโอ้อย่างท่อตายตาย ไม่ตายวะ ไกลป้าย assist หมดเลยเมื่อกี้โอ้โห ไป A ดีกว่าปืนพกมาแล้ว บล็อก หนึ่งแรกผ่านไป แม่สองแม่สองวืดว่ะโอ้โหอย่างเครียดเลย ไปเราขึ้นข้างบนกันดีกว่าค่อยกระโดดโอ้โหจบเกมแล้วอ่ะทุกคน ชิวๆอ่ะ75-58อ่ะเออ ตึงตรงไหนวะไม่เห็นตึงเลย ของจริง ปืนเขาดีจริงๆนะทุกคนเนี่ย นี่ครึ่งแรกก็23 kill แล้วอะโหดแค่ไหนอะ ไปขึ้นบนก่อนเลย แล้วค่อยกระโดดลงมาหามัน แต่ที่จะรู้ต้องขึ้นบนก่อน โอ้ทางไหนวะเนี่ย โหดไม่ดูโหดไม่โหดก็ดูผมเล่นนะทุกคน บอกเลยปืนนี้โคตรโหดอ่ะ เอ้ยหัวแตกกับบันแยก มาดิครับ โอ้โหเดินสวนกับเพื่อนเลยเฮ้ยระวัง เพื่อนช่วยหน่อยไม่เป็นไรยิงเองก็ได้วะเอ้ย ไปเอไปเอไปเอเฮ้ยหน้าโอ้โห หนังเข้าอ่ะครับดูเอาอ่ะ โอ้โหไปเอโอ้โหเอเสียอีกล้านเมตรโอ้โหยังรอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้โอ้โหดีนะมันไปยิงเพื่อนมันไม่ยิงเราเอ้ยเฮ้ย ตายจนได้อะครับ โดนคอปเปอร์ยิง snipe โดน assist อีกแล้วเอ้ยหลังเข้าอีกแล้วอะครับก็รู้เอา โอ้ไม่ไหวเลย ไม่ไหวละบึ้มบั้ม เข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้ากันเลย เข้าเลยเข้าเลย เออสามจุดโชว์ดิสามจุดโชว์ดิ น่าดูจากทรง สามจุดเลยสามจุดต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้วแหละ สามจุดเลย จัดดิจัดดิโอ้โหเดี๋ยวเอดิเอยิงก่อน เฮ้ยบนท่อโอ้โหยิงไม่ทันพังก่อนโอ้ พังง่ายเกินมาดิมาดิเออลาเพื่อน no one no god อะครับไม่อยากจะคุยซ้ำศพด้วยโอ้กากเกิน โอ้สไนโอ้ไม่ไหวเลย อู้เยอะไปสับเกินนี่หว่า โอ้โห สามจุดอะไม่ โกรธใครมาครับผมถามหน่อย พี่โกรธใครมา ไม่โอ้จัดดิสไนเออหัวแตกมีตัว ไอ้เอ้ยเกือบ พูดมันไม่ยิงมันไม่สวนด้วย โดนแน่โดนแน่ โดนแน่แน่ไหนวะ มาดิ โหเราช่องแคบมะละกอก็มาปืนพกแล้วไม่ไหวละเม็ดหนึ่งเม็ดสอง มาเม็ดสามต่อเลย อยู่ไหนวะหาก่อน เอ้ยเอ้ยต่อหน้า snipe drop shot โอ้โห เกิดมาเพิ่งเคยเห็น snipe drop shot ตาย โหดเกิน โอ้โห
ยิงเก่งจัง
หลังอะครับก็ได้48 kill แล้วโหดไปไหนวะ จงเรียกว่าพระเจ้า โอ้โหไป เออ พระเจ้าโดนยิงหลัง โอ้ยเกิน ฆ่ามัน snipe แล้วกลัว snipe แล้วคิดว่ากลัว snipe เอ้ย reload โอ้โหเกือบ ไม่ได้กลัว ตายเลยมา48 kill บอกไป จับมันดิ โอ้โห ไกลเกิน 49 kill บอๆทุกคนก็ดูเอาอะครับ โหดโหดไม่โหด ดู150ต่อ91โหดเกิน วีโทครึ่งแรก โหด ใครโดนปิดฉากวะ ใครวะไม่รู้เลย สไลด์มาอย่างโง่ๆ โอ้ ตายเอง ไม่ไหวเลย เอาว่ะ เปลี่ยนหน้านี้แล้ว อย่างชอบ แต้มก็ได้ไปทั้งหมด 6,839 แต้มนะครับผม ดูเอา อีบวกทั้งหมด 89 นะคน โอ้ บวกโคตรเยอะเลยนะ โอ้โห skin ไรอัพเยอะแยะเนี่ย โอ้ จะเวล 18 แล้ว ผมก็ได้ทั้งหมด 49 kill แล้วนะครับผมโหดไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับปืน QXR ของผมนะทุกคน ผมว่าปืนนี้มาแทนหน้าที่ของเฟเนตได้เลยนะครับผม ก็ผมก็ได้ปืนหลักใหม่แล้วทุกคน หลังจากที่เฟเนตโดน nerf ไปนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ว้าว